สวัสดีนะครับ วันนี้มาอยู่กับ Total นะครับ เป็นไขควงกระแทกนะครับไร้สายหรือว่า IMPACT DRIVER นั่นเองนะครับ ขนาด ยี่สิบ โวลต์นะครับ รุ่นนะครับ TIRLI สองศูนย์ศูนย์สอง นะครับ ก็ไม่รอช้าเดี๋ยวเรามาเปิดดูด้านในกันเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ราคาอยู่ประมาณนะครับ สามพัน ไปลายๆนะครับ จะได้ทั้งกล่องนี้เลยนะครับ แล้วเรามาดูกันว่าในกล่องนี้เนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับ ก็เปิดมาเลยนะครับ ก็จะมีตัว คู่มือนะครับ ทั่วๆไปนะ แล้วก็จะมีตัวกิฟต์ ตัวนี้มาให้ด้วยนะครับ สามารถที่จะเอาใส่กับตัว ไขควงของเราได้นะครับ ถัดมาก็จะเป็นแท่นชาร์จนะครับ แท่นชาร์จเนี่ยวัสดุก็พลาสติกนะครับ แข็งแรงดีนะครับ ตัวนี้ก็จะมีบอก status ของไฟนะครับว่า status การชาร์จอะไรต่างๆเป็นอย่างไรนะครับ ก็ดูตามนี้ได้เนาะ อันนี้มีไฟโชว์สถานะนะครับ ถัดมาก็จะมีแบตมาให้สองก้อนนะครับ ขนาด สองจุดศูนย์ แอมป์นะครับ ยี่สิบ โวลต์นะครับ ต่อมาก็จะเป็นตัวไขควงกระแทกของเราเลยตัวนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็จะมีชุดไขควงมาให้นะครับ จะมีตัวบล็อกนะครับ แล้วก็ตัวไขควงแฉกนะครับ ตรงนี้สองตัวนะครับ บล็อกก็จะมีขนาดเบอร์ ตั้งแต่เบอร์หก เบอร์แปด แล้วก็เบอร์สิบนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นกระเป๋านะครับ ตรงนี้กระเป๋าที่เขาแถมมาให้ด้วยนะครับ ตัวแบตเตอรี่เนี่ยก็จะมีปุ่มกดนะครับ ดู status นะครับ หรือสถานะของตัวแบตเตอรี่ได้นะนะครับ ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็ยังไม่เต็มนะครับ เวลาเราชาร์จเนี่ยตัว แท่นชาร์จก็จะกระพริบนะครับ ก็จะเป็น เครื่องหมายที่บอกว่ากำลังชาร์จอยู่นะ แต่เวลาเต็มแล้วมันก็จะหยุดกระพริบนะครับ ก็เป็นไฟสีเขียวๆนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวมอเตอร์ brushless motor นะครับ brushless motor ก็คือมอเตอร์ที่ไร้แปรงถ่านเนาะ นะครับ ก็จะมีไฟตรงนี้นะครับ ตรงที่เป็นสี นะครับ สี ขาวๆตรงนี้จะเป็นยางนะครับ ก็ทำให้เราเนี่ย จับ ได้แน่น ส่วนตัวที่เป็นเขียวๆทั้งหมดเนี่ยจะเป็นพลาสติกนะ พลาสติกแข็งทั้งหมดเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวติ๊กเกอร์นะครับ ตัวสวิตช์นะครับ มีปรับปุ่มซ้ายขวาได้นะครับ สามารถปรับระดับได้สองระดับนะครับ ก็ตัวนี้นะครับเป็นตัวปรับระดับนะ การปรับเนี่ยต้องเป็นช่วงการใช้งานเท่านั้นนะครับ เป็นระหว่างการใช้งานเท่านั้นถึงจะปรับได้เนาะ ถ้าเราไปกดอย่างเงี้ยปรับไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเราใช้งานอยู่นะครับนะครับ สามารถกดปรับได้นะครับ ต้องกดปรับตอนใช้งานนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเกี่ยวกับสเปคของเครื่องกันบ้างนะครับ เจ้าตัวนี้เนี่ยนะครับจะมีความเร็วที่ปรับได้อยู่สองความเร็วนะครับ ก็คือ low กับ high นะครับ low เนี่ย ความเร็วรอบของเขาเนี่ยจะสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย รอบต่อนาทีนะครับ แล้วก็อัตราการกระแทกอยู่ประมาณ สองพัน บี พี เอ็ม นะครับ ส่วนเบอร์สองนะครับ หรือ high นะครับนี่ครับ เราสามารถกดได้นะครับ ตรง high เนี่ย ครับ high เนี่ย ความเร็วรอบของเขานะครับ สูงสุดเนี่ยอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อย อาร์ พี เอ็ม นะครับ แล้วก็อัตรากระแทกเนี่ยจะอยู่ที่ สามพันสามร้อย นะตัว torque นะครับ หรือว่า แรงที่เราได้เนี่ยจากเจ้าตัวนี้อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตรนะครับ ก็จะมีไฟนะครับ ไฟจะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูช่วง ความ ยาวของเขาก่อนละกัน อยู่ที่ประมาณ หก นิ้วนะครับ หก นิ้วหรือ สิบห้า เซนนะครับ ความสูงนะครับ ความสูงเนี่ยของเขาเนี่ยเมื่อรวมแบตเตอรี่ด้วยนะครับ ก็อยู่ประมาณสักเก้านิ้วนะครับ หรือ ยี่สิบสาม เซน นะครับ ทางด้านนี้ก็อยู่ประมาณสักสองนิ้วครึ่งนะ หรือหกเซนนะครับ ประมาณหกเซน ด้ามจับของเขาก็อยู่ประมาณสัก อ่า สี่เซนครึ่งนะครับ เล็กสุดเนี่ยก็ประมาณสามเซนครึ่ง ต่อไปเดี๋ยวเราไปรีวิวการใช้งานกันดูบ้างนะครับ ผมก็จะลองไปยิงสกรูดูนะครับ แล้วก็ทำการเจาะดูด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบด้วยการยิงสกรูก่อนนะครับ เป็นสกรู อ่าเกลียวฝอยนะครับ สีดำแบบนี้นะครับ ยิงกับไม้จริงนะ ก็ตัวนี้สามารถที่จะใส่เข้าไปได้เลยนะครับ นะครับ ใส่เข้าไปได้เลยเนาะ เนี่ยครับ นิ่งเลยนะครับ ผมจะเอาเป็นเบอร์หนึ่งก่อน เบอร์โลก่อนแล้วกันนะครับ อ่าเดี๋ยวลองยิงกันดูนะครับ อันนี้ก็เป็นเบอร์หนึ่งนะ ก็ยิงเข้าสบายเลยนะครับ ถือว่าแรงใช้ได้เลยนะครับ ผมจะลองเป็นเบอร์สองดูนะครับ นี่เบอร์สองนะครับ ผมจะบอกว่าแรงมากเลยนะครับ หัวตัวนี้ขาดไปแล้วนะครับ เมื่อกี้ วิธีการเอาตัว ไขควงของเราออกนะ ก็ดึงดึงจุกขึ้นนิดนึงนะครับ แล้วก็ดึงตัวนี้ออกได้เลยนะครับเวลาใส่ก็ง่ายๆนะ ใส่แล้วก็กดเข้าไปเลย นะครับ นะครับ ดึงออกก็ดันจุกออกมาแล้วก็ดึงออกนะครับ ก็ต่อมาเดี๋ยวผมจะลองเทสเป็นตัวสกรูยาวๆแบบนี้นะ ประมาณสักเจ็ดนิ้วได้นะครับ ครับเดี๋ยวจะยิงเข้ากับตัวไม้สนตัวนี้นะครับ เป็นไม้สนเนาะ ไม่ไม่แข็งมากเกินไป ไม่ใช่ไม้เนื้อแข็งมากเกินไป แล้วก็ เป็นไม้ขนาดความแข็งปานกลางนะครับ เดี๋ยวเราลองยิงดูนะ เพราะความยาวมันน่าจะได้พอดีนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราใส่เป็นหัวบล็อก <coughs> นี่ผมใช้เบอร์สองเลยนะครับ เรายิงกันเลยนะครับ นะครับ จะมีไฟให้ด้วยนะ อันนี้เบอร์หนึ่งนะ ผมจะปรับเป็นเบอร์สองนะครับ นะครับ เบอร์สองนะครับ มาดูกัน นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาถอนออกกันบ้างนะครับ สามารถถอนออกได้ด้วยนะครับ ข้อดีอย่างหนึ่งของตัวไขควงกระแทกเนี่ยคือเราไม่ต้องออกแรงกดนะครับ เราแค่ จับตัว ไขควงไว้เท่านั้นนะครับ แล้วเราก็แค่กดตัวสวิตช์เท่านั้นก็พอนะครับ ก็แบบสุดท้ายผมจะใช้เป็นการเจาะดูนะครับ เป็นหัว เป็นใบพายนะครับ ตัวนี้เป็นใบพายนะครับ เดี๋ยวจะลองมาเจาะดูบ้างนะ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการทดลองใช้นะครับ ไขควงกระแทกไร้สายนะครับ ตัวนี้ของ Total นะครับ ก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขา จุดประสงค์ของเขาจริงเนี่ยคือเอามาใช้ในการยิงสกรูเป็นหลักเลยนะครับ แต่ถ้าเราสามารถที่จะหา ดอกสว่านหรือว่า อะไรต่างๆที่เป็นหัวหกแฉกแบบนี้ได้เนี่ยมันก็สามารถที่จะใช้ในการเจาะได้เหมือนกันนะครับ ก็สามารถที่จะประยุกต์ใช้กันได้นะครับ ก็ลองดูนะครับว่า เราจะสามารถเอาไปใช้กับงานตัวไหนได้บ้างนะ แต่สำหรับผมผมคิดว่าตัวนี้เนี่ยก็เหมาะสมนะ ราคาก็อย่างที่บอกไปนะครับ อยู่ประมาณ สามพัน ปลายๆนะครับ ก็ได้ ของแถมตามที่ผมได้พามาดูนะครับ มีทั้งแบตมีทั้งกระเป๋าอะไรนะครับผมก็สำหรับคลิปการรีวิวในครั้งนี้ก็น่าจะจบไว้ประมาณนี้นะครับ ผมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังมองหาไขควงกระแทกสักตัวหนึ่งนะครับ ในการใช้งานก็ตัวนี้สามารถเป็นตัวเลือกในการซื้อกันได้นะครับ แต่สำหรับใครที่สนใจในสินค้าตัวนี้เดี๋ยวผมจะฝากลิงก์ไว้นะครับ ทางด้านใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ สามารถเข้าไปดูเข้าไปชมได้นะครับว่า ราคาต่างๆเป็นอย่างไรนะครับผม ก็วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีนะครับ